สวัสดีครับพบกับรายการอะไรก็ไม่มีหรอกหาเล่นๆเรามาเล่นเรามาอยู่กับผมนายเจมี่ในเกม Metro Last Light นะครับตอนนี้ ซึ่งเป็นเกมแนวเนื้อหา คือว่าเป็นยุคสมัยสงครามนิวเคลียร์ครับซึ่งที่มอสโกได้มีการยิงนิวเคลียร์ใส่ เป็นจำนวนกี่ลูกก็ไม่รู้ ทำไมบนข้างบนนะโลกนั้นมีแต่พิษ ทำให้ไม่สามารถอยู่ได้ก็มาอยู่ใต้ดินแทนแต่อยู่ใต้ดินก็ต้องเกิดการขัดแย้งครับ เกิดการขัดแย้งมีอยู่สถานีผมว่าลดเสียงหน่อยดีกว่าดังไป เราจะลดเสียง เนี่ย โอเค เนี่ย ที่เล่นเกมเมโทรวันนี้เราก็แค่เอามาเล่นด่านจบก็พอกันนะครับเพราะว่าด่านอื่นมัน หลอนอะเสร็จด่านจบนี่เป็นด่านที่มันมาก มันมากละ ดูเองครับด่านพวกนี้โคตรหลอนอะเดี๋ยวดูจะเล่นหมดได้ไง Introduction Sparta Asher อะไรวะ Power เอาขี้เกียจอ่านละ ไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยจนถึง Dark Water Vanish Standard Nightfall Undercity Contact เยอะเกิน 20 กว่าอัน Red Square The Garden Police แล้วก็ถึง D6 ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายที่มันมากอ้าวไปเริ่มเกมกันดีกว่า
He is gone.
ใครไปวะ
He did what he could. And now he is gone to meet his kin. I can't judge him for that.
อ๋อฮิมเนี่ย
The remainders of humanity are finishing each other off in their final fight. It is not his war. I hope he was able to forgive us. Me. For what we did to his brothers and sisters.
แต่คลิปนี้คงลง ได้ไม่นานครับเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์ยิงแหละเชื่อผม
His mother and father.
แต่ดูก็รีบดูไม่ก็รีบโหลดใน YouTube Downloader เริ่มได้ เริ่มมา อยู่บนรถไฟนะครับ มีคนบนรถอยู่ประมาณ เยอะพอสมควร3 4 5 6 7 8 9 10นับเราด้วย11คนเยอะ เยอะอยู่เยอะอยู่ ฐานยิงเพียบ โอ้ปืนกาวอ่ะดูปืนก่อนนี่เย็ดแค่ อ๋ออีนายจะไปไหนอ่ะเราไปด้วยสิ ให้นายเข้ามาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปด้วยดิ เอ้าอะไรวะ ไม่เข้าด้วย เฮ้ยลุกขึ้นหนีต่อ ไม่เข้า ใช่ไม่ได้ แม่งใจร้าย อะไรอะ โจมตีมาละ เยอะเลยเหรอโหสปาร์ต้าจะไหวไหมเนี่ย โหหน่วยสปาร์ต้า
Well, Moskvin wasn't bullshitting this time. The Red Line's advancing on three sides.
มาตั้ง3 ทางเลยเหรอ
My brothers in arms, I am not a man for speeches, but here it is.
เยอะไป เปล่า
You are the most dedicated, most courageous soldiers in the Metro. Each of you is worth 5 Reds. If you simply do the job you were trained to do,
เอาเรียบ กันนะครับ
we'll win this battle. Sparta, to battle!
เฮ้สปาร์ตา แค่อย่างแรกมาเลือกปืนกัน ปืนอะไรน่าใช้บ้าง นี่ก่อนแล้วกัน เยี่ยม
Demo squad, get up! Get back here!
ศูนย์ นี่
Check your gear. Shoes tight, zippers up.
เป็นศูนย์ที่พอพวกเรา
Get ready, people.
พร้อมแล้ว จะอยู่หลังบังเกอร์จริง อ่ะปิดไฟละ ไฟ มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัดที่มานี่เหรอวะ อะไรวะเฮ้ย เย็ดแค่แม่งระเบิดมาเลยเย็ดโอ้ยเย็ดโอ้โห โลตรงนี้โอ้ ระเบิดแดง ว้าวระเบิด ระเบิดไประเบิดไป โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ทำร้ายผมทำไมอ่ะ นี่เลย ตาย ตาย ตายไปละ เรื่องอะไรวะโอ้ย ล้มอีก อ้าว เรามาช่วยลากไปหน่อย ถอยก็โอเคโอเคลากเลยเฮ้ยอ่านมา อ่านโอเคอะไรกูน็อกอยู่ใครจะมาลากหน่อย เฮ้ยนายอ่ะหนักคนดีมากเลยลากเราหน่อย ดียาม บ้าเลย บอก
We've got the fallback! We're in the crossfire! Time to move! Get the wounded out first!
And what would that get us? What, even more wounded?
ตาย
Hold your positions until they're all evacuated! Suppressing fire!
ครับ ครับ ไปลง เอาหมด โอ้ ละ โอ้ปืนใหม่ จัดการดีกว่า อ๋อนี่มัน เฮ้ย เรามาจากไหนเนี่ย
Tanks! They've got tanks! Tanks!
บอกเลย
Shit! Artyom! Knock those tanks out before they get us all! Get to the platform! Go!
บอกเลยเนี่ย ตายแล้ว ยะ บอกเลย ตายตาย ตายยายยายยาย ไป
Great job! A new one now that they don't have tanks! They're falling back! We won! We beat
ว่าแล้วจะมีจากว่ะ
you, the Rangers! Don't get too cocky!
ไป
They're still strong! Report the situation, Sergeant.
ยะยะ
Colonel, wounded are out of the fire zone and headed to the evac point. Well done.
ยะ
Regroup and get ready.
เฮ้ย
They're going to go after again any moment now.
รถ รถไฟไปโคราชอุดดังฟ้าไปราชบุรีไปราชบุรีเจอบอกอตีงานส่งกับตั้งซื้อพิมพ์ เนี่ย เรือ ลวกความไปก่อน เยอะมือระเบิด ร้อย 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 ร้อยแล้ว ปืนเปลี่ยนปืน อ๋อ มาลงมาหยอดเลยกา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  อู้ ยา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  ตาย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  อู้ตายตายตาย เอ๊ะแม่งเยอะใช่ไหม ทำไมอ่ะ ร้อย บ้าเลยโล โอ้โลเป็นคือไปตามมาเขาอ่ะเอาวะแบบ
Don't let them close in!
อ่า
Keep them at a distance!
เรามาเอา หมด เราไม่ตาย
Yes! Finish them people!
เดินตาย
Well, looks like we did it.
เรียบเรียบ
Great job, everyone!
อ้าว ไอ้เมียมาจะมาจะโกนจะกวนอะไรก็เข้ามา
Listen up, people. I hoped it wouldn't come to this, but it did. So... Fuck. The facility is rigged for demolition. I gave the order back in Polis. Now that we have lost D6, our only option is to destroy it.
เอ้าทำลายเลยเห รอ
Count us in, sir. What the hell? Nobody lives forever.
ที่นี่ระเบิดดีซิกทิ้งเลยเหรอ อะไรอะไร
What the hell is this?
ไม่งามแล้วแหละไม่งามแล้วแหละรถพังเหรอ ไอ้เหี้ยรถพังอีกที่หมาย คอยทำไม่ทันแล้วเวรเลยอะที่ยอม ไม่ละที่ยอม
Secure the perimeter! Cover the exits! Stay alert, men!
ว่าไอ้ที่ยอม
Save your voice, Kirillov.
ใครพูดวะมึงเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Here, there are only dead Spartans.
ไม่น่าใช่
I feel a bit like Xerxes.
ไอหานั่นหัวหน้า
What an unforgivable waste of men and resources. So many good soldiers lost.
แก
And for what? Police station?
นี่ยอมเอาไว้
The council? Ah, well. All are cleansed by the fires of revolution. What a pleasant surprise, Colonel Miller. Oh, what remains of you?
Artyom, it is time.
And who might this be? Ah, the resourceful young man. Tell me, Artyom, savior of the Metro, where are you going?
โอ้
Stop him!
เชี่ย โอ้ไม่ ยอมตายเจ๋งดีเท่อยู่ เว้ย
Don't be afraid. There is nothing to be afraid of now.
ตอนนี้ไม่ต้องมีสักคน ตายเรียบ วิ่งไม่ทันแล้วมั้ง ตายแล้วก็พวกผู้สร้างดีซิกโดนถล่มแล้ว สุดเจอ เต็ม เอาไว้โดนอย่างนั้นมั่งเป็นไง โอ้โหตายเรียบ ใครเหลือแล้วแหละ
And that's how your papa defeated our enemies
อ๋อเรา
and saved the Metro.
Was my papa brave?
เราคนกล้ามากผาผม
The bravest of us all, because he was never afraid to embrace the things he didn't understand.
กล้า แล้ว ดักมันไปไหนล่ะ
And where did the dark ones go, Mama?
แม่ ที่ปลอดภัย
Away to a safe place.
ที่หนึ่ง แต่พวกเขาสัญญาว่าจะกลับ
But they promised to come back.
มา เยี่ยม ดักวันเป็นตัวที่เราไปช่วยไว้นะครับช่วงตอนแรกเรามีคำสั่งไปกำจัดมัน เปล่าให้ไปจับมันแต่เราก็ช่วยเอาไว้ บกมือด้วยสวัสดีเพื่อน เฮ้ยวัสดีไก่ บ๊ายบาย อย่าลืมกลับมาอีกล่ะ โอ้ ฉากจบสวยเพลงเพราะเรายังเห็นดักมันเดินต่อไป นี่สินะ ช่วงรุ่งเช้าของ กรุงมอสโกที่โดนนิวเคลียร์ยิงใส่ ผมว่าอาจจะดูไปอีกนานเลย ไม่ดูก็ออกไปได้ โอ้สวยงาม มอสโก จบแล้ว โอเคเราจะ skip ไปเลย จบเกมหรือยัง เยี่ยมจบแล้วกันจบแล้วนะครับกับเกม Metro Last Light เมื่อกี้ผมได้ภารกิจสุดท้ายขอบคุณที่ตามชมนะครับ แค่คลิปเดียวเวลากี่นาทีก็ไม่รู้ งั้นก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ